ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Zu2Night Gamer แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่ในเอ่อโทรมาทำไมในเลสเตอร์ โอ้โห กูจะเปิดคลิปแล้วหน่อยวะยังยังยังจะโทรมาอีกนะเลสเตอร์โหยก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนอีกครั้งนึงนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Zu2Night Gamer และตอนนี้คุณกำลังรับชมเกม GTA V Grand Theft Auto ไฟว์ ก่อนจะเริ่มคลิปผมก็ขอกราบขอโทษทุกคนนะครับผมที่ผมหายไปเป็นเวลา สอง สัปดาห์มะ น่าจะประมาณ สอง สัปดาห์ ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก ไม่ได้หายไปไหน ก็มัวแต่เล่นเกม GTA V นะ พยายามปรับสเปคอะไรพวกเนี้ย โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มตามแบบฉบับคนเหงาๆกันดีกว่า เชิญรับชมได้ครับผม สิ่งแรกที่เราจำเป็นต้องมีก็คือด่าน Blow Up นะครับ จากนั้นให้เราทำการกด อี เอส ซี ครับผม เลือกไปที่ออนไลน์ Job แล้วก็ Pay Job Rockstar Create เออ Mission แล้วก็นี่ครับด่าน Blow Up ครับผม ให้เลือกเป็นแบบ Hard ไปเลย แล้วเราก็ Let's go กู Hard ใช่ไหม โอเค Hard ละ โอเค Let's go โดยด่านที่ว่านี้มันจะให้เราทำการระเบิดรถของร้านคู่แข่งนะครับ โดยเราสามารถระเบิดได้โดยการปาระเบิด ใช้ Sticky Bomb แล้วก็ใช้ถังก๊าซนะครับผม ราดน้ำมันไปเลย ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องการปาระเบิดแล้วหรือวาง Sticky Bomb อย่างง่ายๆกันนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราเล็งรถสามคันนี้นะครับผม คันสีฟ้าคันนี้ แล้วก็รถคันนี้ สุดท้ายคันนี้นะครับผม ปาไปเลยครับ จากนั้นก็รอให้ระเบิดครับ ไปอันเสร็จครับ ส่วน Sticky Bomb นั้นให้เราเล็งเหมือนกันครับ สามคันเหมือนเดิมครับ นะ แล้วก็คันท้ายคันนี้ครับ โอเค แล้วก็ทำการหนีออกจากข้างนอก แล้วก็กด G เพื่อทำการกดระเบิดนะครับผม เป็นการเสร็จสิ้นครับ และวิธีสุดท้ายก็คือการใช้น้ำมันราดนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมชอบวิธีที่สุดเลย เพราะว่ามันคุ้มสุดละ ถังละ ถังละร้อยเดียวมันสามารถแบบ สามารถใช้ได้เยอะอะ แบบถ้าเกิดเราใช้ประหยัดถังหนึ่งได้สองรอบเลยจริงๆ จากนั้นเราก็ควักปืนออกมาครับ แล้วก็ยิงใส่น้ำมันที่เราราดไว้นะฮะ ทีนี้เราก็รอให้รถทุกคันระเบิดเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะฮะ หลังจากที่เราทำการระเบิดรถทุกคันเสร็จแล้ว เราอย่าเพิ่งไปส่งให้ซิมอนนะครับ ให้วนขับไปรอบๆเมืองประมาณสักห้าที เสร็จแล้วค่อยกลับมาส่งให้ซิมอนนะครับ เราจะได้ปริมาณเงินตามนี้ครับผม หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเราต้องรอ ห้า นาทีก่อนแล้วค่อยไปส่งให้ซิมอนนะครับ ผมก็เลยจะแสดงวิธีการแบบว่าส่งอะไรนะครับ quest ปุ๊บ ระเบิดปั๊บ ส่งปุ๊บ แล้วมันจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการทำลายปุ๊บส่งปั๊บเลยก็จะได้เงินน้อยกว่าที่เราจะรอสัก ห้าถึงสิบ นาทีแล้วค่อยส่งนะครับ ซึ่งผมเคยลองปั๊มดูแล้วหนึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ได้ประมาณเกือบแสนแสนกว่าๆด้วยซ้ำไป มันก็คงเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับพวก solo player หรือคนเล่นแบบเหงาๆอย่างผมนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ trick การปั๊มตังแบบฉบับคนเหงาๆหรือแบบฉบับ solo player นะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรต่อนั้นก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าผม